เล่นคุณไสยจนเสียสติ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกธนกรครับ ซินแสรวยง่ายครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการเล่นคุณไสยจนเสียสติ ในประเด็นหัวข้อนี้ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก อาจารย์จะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีคนที่มีความเชื่อถือในเรื่องของไสยศาสตร์ แล้วก็สมาธิกรรมฐาน แต่ว่าบางคนไม่มีครูบาอาจารย์ หรือว่าเขาเรียกว่ามีครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนแบบไม่ถูกหลัก โดยที่ไม่ได้ยึดคุณงามความดีหรือว่าคุณธรรมเนี่ย จึงทำให้เกิดลัทธิของไสยศาสตร์ที่ก่อให้เกิดอันตรายกับผู้อื่น อันนี้แบบนี้มันมีอยู่จริงบนโลกนี้ แล้วก็ในเรื่องของไสยศาสตร์ประเภทนี้เนี่ย จุดเริ่มต้นเลยนะ บางคนเนี่ยคือซื้อหนังสือมาอ่าน แล้วก็ตีความเข้าใจไปเองว่าเอ้ยมันน่าจะอย่างนั้นอย่างนี้ หรือไปมีครูบาอาจารย์ที่เป็นฝั่งที่เล่นไสยศาสตร์แบบผิดๆนะ คือเอาชิ้นส่วนของมนุษย์ก็ดี การบูชายัญถ้าเป็นแบบทางอินเดียเนี่ยครับ การบูชายัญก็ใช้สัตว์ถูกไหมครับ หรือว่าในหลายๆศาสนาเอาง่ายๆว่าหลายๆศาสนาละกัน การบูชายัญเนี่ยก็คือจะบูชายัญโดยการใช้ชีวิตของสัตว์ หรือว่าของคนนะ แถบตะวันตกก็มีแถบตะวันออกก็มีนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าพื้นฐานของการเสียสติเนี่ย หลักใหญ่ใจความอาจารย์สรุปง่ายๆเลย เกิดจากการที่ไม่มีครูบาอาจารย์ หรือมีครูบาอาจารย์ที่ไม่มีคุณธรรม คราวนี้มาถ้าเป็นแบบไสยศาสตร์แบบพุทธเราแบบแบบที่กึ่งพุทธศาสนา คือมีการมีศาสนามีศีลคอยควบคุมดูแล มันก็จะไม่เกิดผลร้ายแบบนั้น เอาล่ะนะ วันนี้อาจารย์จะเล่าให้ฟังถึงเรื่องของไสยศาสตร์ที่เป็นลักษณะการเสียสติ บางคนเนี่ยเล่นคาถาเวทมนต์ คาถาเวทมนต์เนี่ยถ้าเป็นทางแถบสายอีสานก็ดี หรือว่าสายภาคเหนือก็ดี สายใต้ก็ดี เขาบอกว่าทุกสายนะครับ มันจะมีเรื่องของดวงจิตดวงวิญญาณที่เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ ท่านแฝงอยู่ หรือว่ามีวิญญาณสถิตอยู่ แล้วเราไม่ได้มีครูบาอาจารย์ ก็ไปทำผิดครูบาอาจารย์ ไปทำผิดคำครู เช่น ในสายนี้เขาบอกว่า ห้าม ห้ามไปกิน สมมุติว่าห้ามไปกินสับปะรด แล้วเราไปกิน เพราะว่าบางสายเขาเรียกว่าบูชามุนีพันตา นะก็ ตายได้ นะ หรือว่าห้ามไปทำผิดอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาเขาก็จะมีเคล็ดอยู่ว่าคนเล่นวิชานี้ห้ามทำสิ่งนี้คนเล่นวิชานั้นห้ามทำสิ่งนั้น อย่างในสายคนเล่นว่านนะครับคนเล่นว่านเนี่ยบางคนเนี่ยถ้ามีครูบาอาจารย์เขาก็จะไม่ไปกินว่านคางคกเพราะว่าว่านคางคกเนี่ยปีหนึ่งมันจะออกดอกที่ตัวมันจะมีอาการคันต่างๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่แบบไปซื้อหนังสือมาอ่านเองปรากฏว่าเราอ่านว่าเอ้ยว่านคางคกมันอยู่ยงคงกระพันชาตรีแต่เราก็คือไม่รู้ว่ามันมีพิษ มันมีส่งผลร้ายต่อเราไปตลอดทั้งชีวิต ซวยเลยครับ นี่คือเหตุผลที่เราเองจะต้องมีครูบาอาจารย์ คราวนี้เมื่อผิดคำครูก็ทำให้เสียสติได้ ในฝั่งของการนั่งสมาธิกรรมฐานก็เช่นกัน ฝั่งการนั่งสมาธินี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ เมื่อสมัยก่อนที่ตลาดบางซื่อเนี่ยมันจะมีพี่คนหนึ่ง ป๋าของอาจารย์เนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าเขานั่งเตโชกสิณ เพ่งเตโชกสิณเพ่งไปเพ่งไปแล้วก็ร้องอยู่ๆก็ร้องโวยวายครับว่าเฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ทั้งๆที่ไฟไม่ได้ไหม้ครับแต่ภาพที่มันเป็นก็เรียกว่าปรากฏติดตาของเขา คือเวลาคนเพ่งกสิณเนี่ยเขาเรียกว่าดวงตามันจะมองที่ไฟ พอมองที่ไฟเสร็จปุ๊บ มันก็เกิดภาพติดตาแล้วเราเกิดภาพติดตาเวลาเรามองไปตรงไหนก็เห็นเปลวไฟตรงนั้น แต่ว่าเนี่ยคือเล่นกสิณพอเล่นกสิณปุ๊บ ก็ เกิดการเขาเรียกว่าภาพติดตาแล้วก็เกิดภาพหลอน เกิดภาพหลอนทำให้บ้า นะครับบ้าแล้วก็ร้องโวยวายว่าไฟไหม้ไฟไหม้ทุกคนก็แตกตื่นกันหมดสุดท้ายแล้วก็ไฟไม่ได้ไหม้ครับแต่ผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนเสียสติพร่ำเพ้อไปเลย อันนี้ก็เกิดจากการที่ว่าไม่ได้มีครูบาอาจารย์คอยให้คำแนะนำหรืออีกคนหนึ่งนะครับในตอกข้าวสารบางซื่อ ก็ เป็นชุมชนแออัดนะคนนี้ก็เล่นกสิณไฟเหมือนกันคนนี้เล่นกสิณไฟเพ่งไปเพ่งมาแล้วในขณะที่เพ่งเนี่ย เขาเรียกว่าไม่ได้เตรียมขั้นตอนความปลอดภัยเอาไว้คือคนที่เล่นกสิณเนี่ยเขาจะมีหลักการว่าให้เอาขันขันของขันน้ำ ขันน้ำหรือว่าถาดน้ำเนี่ยมาวางไว้มาวางไว้นะแล้วก็เอากองไฟใส่ภาชนะวางไว้ตั้งวางไว้ตรงกลาง คือเอาง่ายๆว่าการเทียนมันจะล้มหรือว่าการกองไฟนั้นมันจะล้มถ้าหรือว่าการกองไฟมันจะลุกขึ้น อะไรแบบนี้ก็จะมีหลักการอยู่แต่คราวนี้ ในบางคนคือ เพ่งผ่านเทียน เพ่งด้วยเทียนที่มีขนาดใหญ่ เวลาเราเพ่งไปแล้วบางคนเนี่ยเกิดเกิดการประมาท คือเวลาเขาเรียกว่าจุดธูปแล้วก็ก้านธูปเนี่ยคือปักเยอะๆ พอปักเยอะๆเสร็จปุ๊บ ในขณะที่มีความเพลิน ในฌานสมาธิ คนที่เล่นสมาธิในกองกสิณไฟเนี่ย ก็จะเห็นเปลวไฟเนี่ยมันลุกสูง พอเห็นเปลวไฟมันลุกสูง ตัวเองก็คือ ติดอยู่กำลังในกำลังมีความสุขอยู่ในฌานตรงนั้น แต่ว่า ไม่ได้มองด้วยความที่แววตาหรือว่าสายตาเนี่ยมันเพ่งมองแต่เปลวไฟเลยเลยไม่ได้มองความสูงว่ามันไปก่อให้เกิดอันตรายกับวัตถุสิ่งของที่อยู่รอบๆ เกิด เขาเรียกว่าเกิดไฟลุกขึ้น แล้วตัวเองก็ไม่รู้ตัว ไปรู้ตัวอีกทีนึงมันยากที่จะดับไปแล้ว หรือบางคนคือนั่งเตโชกสิณแล้วก็ลืมตาหลับตาลืมตาหลับตาแบบนี้ในที่สุดแล้วก็หลับตาภาพติดอยู่เป็นนิมิต ปรากฏว่าไฟไหม้ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะ เตโชกสิณนี่จะเห็นภาพชัด เพราะว่ามีข่าวข่าวเรื่องของไฟไหม้ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควร คราวนี้ในอดีตในอดีตมาเนี่ย มีคนที่นั่งกรรมฐานก็ดี หรือว่ามีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ ต้องเล่าว่าการนั่งสมาธิกรรมฐานเนี่ยบางคนเกิดนิมิต เกิดนิมิตเห็นหรือได้ยิน ว่า มีเทวดามาหา มาบอกอย่างนั้นมาบอกอย่างนี้กับตัวเอง แล้วก็ยึดมั่นถือมั่น พอยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเรื่องจริง เกิดอะไรขึ้น เกิดความเดือดร้อน เช่น สมมุตินะเขาบอกว่าเราลอยได้ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าเราเราอาจจะ ลอยได้ไม่ได้นี่อาจจะถ้าเป็นสมัยนี้ก็คือตั้งมือถือถ่ายวิดีโอกันเลยก็รู้กันไป ถูกไหมครับ แต่คราวนี้ในบางคนเนี่ยคือเรียกเพื่อนมาเรียกน้องมาบางคนก็ถูกอำไปว่า เออหายตัวได้ นี่เราไม่ได้หายไปไหน แต่คือทุกคนรวมหัวกันอำเรา มีความเชื่อไปแบบนั้น มันก็มีเหมือนกัน ทีนี้อาจารย์เอาข่าวข่าวในอดีตแล้วกัน มาเล่าให้ท่านฟังดีกว่า ย้อนกลับไปครับ เมื่อหลายปีก่อน มีข่าวเมื่อประมาณปี สองห้าสี่เจ็ด เขาบอกว่าแม่ฆ่าลูกเพื่อบูชายัน บูชาพระอินทร์ ตามความเชื่อ อันนี้เป็นข่าวข่าวนะ ออกหน้าหนึ่งเลย เขาบอกว่า เอ่อ ทั้งครอบครัวเนี่ยมีความเชื่อนะ เขาบอกว่าผู้ใหญ่เนี่ยคือมียาย มียายของเด็ก มีน้าของเด็ก มีแม่ของเด็ก ฆ่าเด็กบูชายันเลย ในขณะฆ่าเนี่ยมีการบันทึกเสียงเอาไว้ด้วยว่า เออ แม่เนี่ย ขอนะ ขอชีวิตลูกนะ สละชีวิตให้แม่เถอะ สุดท้ายแล้ว ลูกก็ถูกฆ่านะนี่คือเป็นกรณีหนึ่งที่เป็นข่าวอยู่จริงเลยนะลองไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะครับว่าข่าวเรื่องของการ แม่ฆ่าลูกเพื่อบูชาพระอินทร์นะนี่ก็เป็นข่าวข่าวเป็นเรื่องของการ เล่นไสยศาสตร์แล้วเสียสติยังมีกรณีหนึ่งครับเขาบอกว่าเป็นข่าวข่าวนะเรื่องการฆ่าหันศพ เขาบอกว่า ภรรยาเนี่ยฆ่าหันศพสามี อ้างว่าเป็นพระพุทธเจ้าชนะมาร มาปราบมาร อันนี้ก็เป็นข่าวเหมือนกันเมื่อวันที่ หกตุลาห้าห้า นะเป็นข่าวข่าว นี่ก็คือ มีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์มากจนเกินไปเอามีข่าวหนึ่งนะเขาบอกว่าสามีฆ่าโหดภรรยา อ้างทำพิธีบูชาเทพเจ้าเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลา ห้าแปดนะที่จังหวัดสมุทรปราการนะโอ้โหนี่มีข่าวข่าวอย่างนี้มากมายไก่กองครับ แต่คราวนี้คนเล่นไสยศาสตร์นะอาจารย์วนกลับมาคนเล่นไสยศาสตร์เนี่ย เขาจะต้องยึดถือคำครู สองเขาจะต้องมีครูบาอาจารย์คอยให้คำแนะนำสั่งสอน ครูบาอาจารย์ของตนก็จะต้องเป็นครูบาอาจารย์ที่อยู่ในศีลในธรรม คือจริงๆแล้วไสยศาสตร์มันมีทั้งไสยดำและไสยไสยศาสตร์สายขาวก็จริง แต่ ไสยดำเนี่ยเขาก็จะมักนิยมใช้อวัยวะส่วนของร่างกายคนเช่นกระดูกหน้าผากมนุษย์ หรืออะไรแบบนี้มาเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมซึ่งในปัจจุบันนี้ มีความเสี่ยงต่อการถูกตำรวจจับอย่างมากเพราะมันผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นเองคือเราจะต้อง เอาแต่ความพอดีอาจารย์แนะนำนะใน คำว่าไสยศาสตร์เนี่ยแม้แต่เรื่องของการเอาชิ้นส่วนของเด็กมาเผาย่างไฟการทำกุมารทั้งหลายทั้งปวงแบบนี้เหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ ทำให้ตัวเองตกอยู่ในความเสี่ยงของการที่จะถูกตำรวจจับผิดกฎหมายถูกไหมครับการเล่นไสยศาสตร์เนี่ยนะเราต้องยึดหลักเอาไว้ว่า ดูก่อนว่าสิ่งนั้นมันทำให้เกิดโทษแก่ตัวเองไหม สิ่งนั้นทำให้เกิดโทษต่อสังคมไหม เกิดโทษกับตัวเอง คือ เราเอามีดมาหั่นมาเฉือนหรือมันจะถึงขั้นตายไหมสมมุติว่าเราเอามีดมา ลองวิชาคงกระพันชาตรีอย่างดีมันก็ เข้าเลือดออกอาจจะต้องเย็บแต่เวลาเราลองวิชา เราครูบาอาจารย์บอกว่าให้ลองด้วยความมั่นใจแต่ว่าเราจะมาโอ้โหมาถึงกรีดฟุบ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 อันนั้นก็ไม่ถูกต้อง เราอาจจะต้องเริ่มจากเบาไปหาหนักอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันจะได้เย็บหรือว่ามันจะได้แบบเออให้ความช่วยเหลือปฐมพยาบาลทัน และอย่าทำในจุดอันตรายเช่นปาดคอหรือว่า ไปเฉือนไปหั่นตรงที่เป็นเส้นเลือดใหญ่เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดการผิดพลาดตายเลยนะครับครูบาอาจารย์ในสมัยก่อนบอกว่าห้ามลองของใช่ไหมตัวผมเองเป็นหนึ่งคนนะในอดีตเนี่ยก็ชอบลองลองกับตัวเองและก็ลองกับลูกศิษย์สักเสร็จฟันเลยเป็นแบบนี้นะ ฟันเลยหั่นเลยเฉือนเลยทำมาหมดแล้วถามว่าเคยมีอุบัติเหตุไหมเคย นะเคยเพราะว่าในขณะที่เฉือนหรือว่าฟันลูกศิษย์เนี่ย เขาบอกว่าห้ามด่าแม่ลูกศิษย์หันไปด่าเพื่อนเพื่อนคือในขณะที่ฟันอยู่ เพื่อนหัวเราะขำว่าเพราะว่าฟันแรงไงมันจุก เพื่อนก็หัวเราะขำ พอหัวเราะขำเสร็จปุ๊บปรากฏว่าไง ไอ้นี่ก็หันไปด่าแม่เลยไอ้แม่ยิ้มแต่มันไม่ได้ด่าแบบนี้นะมันด่าว่าแม่มีเพศสัมพันธ์ มันด่าไอ้แม่ยิ้ม ปรากฏว่าเป็นไงครับเข้าครับ ตอนที่เราฟันไปเนี่ยประมาณ สามสี่ ครั้งเนี่ยมีดคมๆเนี่ยคือไม่เข้านะ แต่พอมันด่าด่าเขาเรียกลูกศิษย์เนี่ยด่าเพื่อนว่าแม่ยิ้ม เข้าไปประมาณแบบนิ้วก้อยเนี่ยยัดเข้าไปได้นะครับ นะนี่คือตัวอย่างนะ แล้วก็ต้องบอกว่า ในหลายๆครั้งเอง ไสยศาสตร์ของเรา การถือ มั่นในคำสัญญากับครูบาอาจารย์ถือเป็นเรื่องสำคัญ การรับสัจจะมานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกที่เล่นแบบเสน่ห์ เล่นคุณไสยบางสายเนี่ยเขาบอกว่าถ้ามึงได้เขาแล้วห้ามทิ้งอ่าอย่างเงี้ยก็เป็นต้นถ้าเราไปทิ้งเขาก่อนไอ้เขาทิ้งเราไม่เป็นไรแต่ถ้าเราไปทิ้งเขาก่อน เราซวยครับโดนเล่นงานโดยไสยศาสตร์นะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่อาจารย์คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะถ้าท่านถ้าท่านผู้ชมฟังมาตั้งแต่ต้นคิดตามอาจารย์ว่าเฮ้ย การนั่งกรรมฐานไม่ใช่ว่าอาจารย์พูดถึงกสิณไฟคุณก็ไปบอกว่ากสิณไฟไม่ดีอย่างนี้ไม่ใช่ อาจารย์หมายถึงการนั่งสมาธิทั้งปวงการฝึกไสยศาสตร์ทั้งปวงควรจะต้อง ยึดหลักคุณธรรมและก็มีครูบาอาจารย์ที่เขาสั่งคอยแนะนำสั่งสอนและเราเองก็ต้องมีสติมีสติสัมปชัญญะพิจารณาว่าสิ่งนี้มันจะทำให้ตัวเองติดคุกติดตารางไหมทำให้คนตัวเองเนี่ยเดือดร้อนไหมมันผิดกฎหมายไหมถ้ามันผิดกฎหมายอย่าไปทำนะเอาล่ะจะเล่ามาถึงตอนนี้หวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้มากพอสมควรฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมจะได้ไม่พลาดการติดตามวิดีโอดีๆอยากรู้อะไรถามมาอาจารย์ก็จะมาเล่าให้ฟังนี่เป็นประสบการณ์ตรงเป็นวิชาความรู้ของอาจารย์ สุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ